แม่ต๋อมไปโคราชเมื่อไหร่ลูก เดี๋ยวได้เจอกัน เพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ว่าจะไป อ้าวไม่มีใครเอาให้หนูเหรอลูก หลานชาย หิวขนมแล้วหนูไปซื้อที่ไหนคะเอาไป อย่าเสียงดังมาที่ไลฟ์สดอยู่นะ เบาๆลูกนะคะ ผัดกะเพราเนื้อสับ สับเนื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ไข่ดาว มาเนี่ย
ไปด้านหนูไปทำใหม่ก็ได้ปะ
อันนี้เอาไปไหนอ่ะ ยี่เอามา
เพราะว่าแม่ดาวแค่2 ฟองเอง ฝากพูดคุยกันได้นะคะ
อย่าให้มันคิด
นี่ไปเอาพี่น้องไป เอาโทรศัพท์หนูขยับมาทางนี้ลูก
แล้วไข่ดาวหนู
อ๋อ ตอนนี้ แล้วน้องวันนี้น้องจะขึ้นมาตอนเที่ยงก็เดี๋ยว ของพี่ขึ้นเป็นบ่ายโมงหรือบ่ายสองก็ได้ค่ะ เหตุการณ์ปกติใช่ไหมคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพิ่มขึ้นมาเยอะหรือเปล่าคะ ข้าวผัดกะเพราเนื้อสับ กับไข่ดาว อ๋อ ตอนนี้ แล้วน้องวันนี้น้องจะขึ้นมา
อย่าให้มันคิด
นี่ไปเอาพี่น้องไป เอาโทรศัพท์หนูขยับมาทางนี้ลูก
แล้วไข่ดาวหนู อย่าให้มันคิด
นี่ไปเอาพี่น้องไป เอาโทรศัพท์หนูขยับมาทางนี้ลูก
แล้วไข่ดาวหนู มันที่มันไม่มีช้อนอ่ะ มันไม่มีช้อน
ตอนอยู่ในห้องไม่มีเหรอคะ
ไม่มีอ่ะ นี่ชั้นบางอันนี้ชั้น
นี่ไง เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆมีท้อบ้างล้าบ้าง แม่ต๋อมอยู่หรือเปล่ายังอยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่า ค่ะขอบคุณนะคะคุณยายจ๋า แวะมาให้กำลังใจทุกไลฟ์เลย
ไข่ดาวโปะไว้ข้างบน ไข่ดาวโปะไว้ข้างบน
เดี๋ยวคนนั้นจะกินข้าวเดี๋ยวคนนี้จะไปซื้อขนม ดีว่าร้านค้าอยู่ใกล้ค่ะ
เพราะคนมันกิน
ตอนนี้ว่างงานก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเลยค่ะ
ออกมา น้องออกมาตอนไหนอ่ะ
5 เม็ดเองหนูเอาสมุดเล่มเล็กมาให้มาสิหน่อยไป
ฮะ 5 เมตร
สมุดเล่มเล็กอะไป สีเขียวก็ลูก เพื่อนๆได้รับทานกันไม่ได้ตุลาตอนนี้ว่าไง ตอนนี้ก็เที่ยวสบายเลยใช่ไหมคะดีจังเลยค่ะ ได้เวลาพักแล้วเนาะได้เวลาเที่ยวเที่ยวอิ่มแล้ว ไข่อ๋อและไข่พะโล้ของพี่ฮาวาก็เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
อะไรอะไร
ไลฟ์ ไปได้เลยค่ะวันก่อนนะคะ รับประทานอาหารกลางวันไปด้วยคุยกันไปด้วยได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเย็นนะลูกของใหม่ไม่ได้หุง เดี๋ยวค่อยหุงเพราะเด็กไม่กิน กินข้าวปะล่ะเราข้าวมากินไป ข้าวอยู่ตู้เย็นไป อ๋อ ตอนนี้ แล้วน้องวันนี้น้องจะขึ้นมา เหตุการณ์ปกติใช่ไหมคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพิ่มขึ้นมาเยอะหรือเปล่าคะ
มาไหน
ไปด้านหนูไปทำใหม่ก็ได้ปะ
อันนี้เอาไปไหนอ่ะ ยี่มะ
เพราะว่าแม่ดาวแค่สองฟอง แม่ต๋อมอยู่หรือเปล่ายังอยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่า ค่ะขอบคุณนะคะคุณยายจ๋า แวะมาให้กำลังใจทุกไลฟ์เล็กสั้นๆค่ะ
หิว
กินข้าวกับข้าวไหมลูก ไปเอาจานไปแบ่งข้าว นี่มีกับข้าวให้แล้วค่ะไข่พะโล้เหมือนกัน เตรียมไข่พะโล้ไว้ให้แล้วแต่เขาส่วนมากเขากินข้าวเช้าสาย ค่ะไม่เป็นไร พอดีเมื่อเช้าช่วงเช้า กินทานกาแฟ บ่ายโมงหรือประมาณ11 โมงอะไรเงี้ยแล้วแต่เลื่อนได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ไม่เป็นไรค่ะ จะได้ช่วยๆกันเนาะ วันนี้มีกะเพราเนื้อสับค่ะแล้วก็ไข่ดาวคุณครูทานข้าวหรือยังคะ ครูทานข้าวกับอะไรคะ ทานข้าวหรือยังกินข้าวไหมกินข้าวไหมเนี่ยบ้านจะกินเอาให้น้องแล้วลูก
ใช่ไหม แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
มากินข้าวกันจ้าไหนดูสิลูกไหนทำยังไงผมมาดูก่อน ไม่ได้ตุลาตอนนี้ว่าไง ตอนนี้ก็เที่ยวสบายเลยใช่ไหมคะดีจังเลยค่ะ ได้เวลาพักแล้วเนาะได้เวลาเที่ยว คอมเมนต์ได้นะคะน้องจุง สวัสดีคุณยายจ๋าค่ะ ขอบคุณนะคะ แวะมาให้ของพี่ปะ ไม่เผ็ดหรอกลูก
นี่หนู
เอานี่ใส่ตะกร้าไว้ก่อนก็ได้หนังสืออ่ะ
จืด
ก็มักคนหนูกินไม่ได้กันไงลูก มักก็เลยใส่นิดหน่อย เดี๋ยวเด็กๆกินไม่ได้แล้วพักผ่อน
จืดมาก
พักผ่อนอย่าลืมนำเสนอผลงานดีๆนะคะ
มาใส่พริกกี่เม็ดอะ มาใส่พริกกี่เม็ดอะ
เดี๋ยวมาซี่ทำให้ลูก
มันจะทำ
นะอย่าพึ่งนะ
มีหนูช็อกโกแลตเดี๋ยวหนูทำให้เด็ก เดี๋ยวหนูทำให้เด็ก แล้วก็ต้องเอาไปแช่ฟรีซ
แล้ว ขนมปังเลยยังไม่หิว พอดีเมื่อวานสับเนื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะพอดีลูกชายเขาไปซื้อกับข้าวมาค่ะ ผัดกะเพราเนื้อสับ สับเนื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานคอมเมนต์ได้ค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราเนื้อสับเมื่อกี้ไม่ได้ลงไม่ได้คอมเมนต์ได้นะคะน้องจุง สวัสดีคุณยายจ๋าค่ะ ขอบคุณนะคะ แวะมาให้แล้วพักผ่อน พักผ่อนอย่าลืมนำเสนอผลงานดีๆนะคะ
อย่าให้มันคิด
นี่ไปเอาพี่น้องไป เอาโทรศัพท์หนูขยับมาทางนี้ลูก
แล้วไข่ดาวหนู นี่เหรอ นางอะไร
ถ้าสมมติน้องเขาสะดวกจะไลฟ์ตอนเที่ยง
เด็กหญิงอะไร
ก็แวะไปทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ของคุณครูเป็นไงบ้างคะมีปัญหาอะไรไหม ไปหิวกันมานะคะ
มา ถ้าจะเอาจานพลาสติกอะแล้วไปใส่มา
บ่ายโมงหรือประมาณ11 โมงอะไรเงี้ยแล้วแต่เลื่อนได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ไม่เป็นไรค่ะ จะได้ช่วยๆกันเนาะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่เพราะว่าเด็กกินด้วย เจ้าตัวเล็กไปซื้อขนม อยู่กับเด็กๆค่ะ ทั้งวันไม่ค่อยได้มีเวลาว่างนะ ผมมาด้านหลังไปพลางๆก่อนนะคะ การเที่ยวอย่างเดียวดีมากเลยค่ะ เที่ยวให้สนุกสนุกนะคะ ยังคะ ถ้าน้องขึ้น เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆมีท้อบ้างล้าบ้าง
ใครเอามาให้หนูอะ ใครเอามาให้หนู
ที่ให้ กะเพราเนื้อไข่ดาว อร่อยแซ่บเวอร์
มาใส่พริกกี่เม็ดอะ มาใส่พริกกี่เม็ดอะ เดี๋ยวอาจารย์นะ
คนละฟอง คนละฟองไม่ต้องสองฟองหนูว่าก็อิ่มแล้ว